เหมือนหมูยอมาก วันนี้ได้เต้าหู้โมคิมาลองนะคะทุกคนเป็นเต้าหู้ที่แบบพอเข้าหม้อทอดไร้น้ำมันอะมันจะพองแบบกรอบมาก มาลองกันเลยดีกว่า ซื้อมาเป็นเห็ดหอมนะ นี่อู้เหมือนหมูยอเลยอะทุกคน ขอชิมแบบตอนนี้ไม่ทำอะไรก่อนได้ปะเหมือนหมูยอมาก อืมมันก็เต้าหู้นี่แหละ ที่หั่นใหญ่ไปปะไม่รู้อะ แต่อร่อย <laughs> เบิกตัวหม้อทอด วางไป จะวางห่างๆกันอย่างนี้นะ เพราะว่ากลัวมันพองแล้วมันติดกันอะไฟแรงสุด ยี่สิบนาที กินเต้าหู้มันต้องกินกับซอสถั่วใช่ปะที่มาทำซอสถั่วดีกว่า มีเป็นพริกป่นน้ำจิ้มไก่แล้วก็ถั่วนะซื้อสูตรแบบที่มีปลากรอบมานะ อยากจะลองอะไรใหม่ๆมั้ง ใช้น้ำจิ้มไก่ ถั่วป่นเนาะแล้วก็พริกป่น ก็พอถูไถ่ไปก่อนนะทุกคน เพราะเราไม่มีน้ำจิ้มที่เอาไว้จิ้มกับอันนั้นอะโอ้ อันใหญ่มาก นี่ได้แล้วเต้าหู้หม้อทอดพองๆมันเหี่ยวแล้วว่ะทุกคนมันเหี่ยวแล้ว โอ้ ทำไมของฉันไม่กรอบอ่ะ ร้อนน้ำจิ้ม อืมมันไม่กรอบขนาดนั้นน่ะไงอ่ะหรือเพราะเราทำชิ้นใหญ่ไปปะ มันร้อนมากทุกคนดิ โอ้ ก็อร่อยนะทุกคนข้างในมันนุ่มๆคือทีมตั้งเวลาอาจจะไม่พอปะอาจจะควรจะต้องนานกว่านี้